นี่นี่เจ๊ก
ว้ามีแต่หน่วยเยอะๆพี่น้อง นี่ อ้าวหน่วยนี่
ลำกันยาว
โอ้โต
นั่นนะว่า
เหงื่อแท้เอาว่ะ
ชาติ
นี่พี่น้องน้องลาสิปิดเอาเองเลย
เดี๋ยวนี่ นี่เอาอี อันนี้ก็ท่านตายบุญ
ปึ๊บ
นี่อันบ้าอัน
โอ้ย
มือมันเพิ่งนั่นเลยยังเคี้ยวลงบตามันบุเตได้ละเลย
อืม
กันเอาบุญแล้ว
นี่พี่น้อง หน่วยเยอะขนาด นี่
มันเอาเนาะก็บ่เห็นเลยนี่
นี่ โอ้ยยุงกัด
ถ้าเต็มที่ตังหยัดฉันแล้วเนี่ยเทค
เซฟตัวจิ๋ว
ตาแล้วก็
ตามไว้ไว้แน่ยกโป้แน่ ยกโป้แน่เออยิ้มยิ้มยิ้มงามเออยกสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับน้องลาอีกเช่นเคยเนาะวันนี้น้องลาก็ได้ขึ้นแต่ดำหน้าเนาะพี่น้อง เราจะกินสุปหมกโมเนาะอากาศร้อนร้อนเราจะกินสุปหมกโมสิไปเอาหมกโมอยู่ทางสวนเนาะ หมกโมธรรมชาติพี่น้องหมกโมปี อยู่ทางโพนพุ่นแล้วเนาะพี่น้องพูนทางโพนตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวน้องลาสิไปเอาเนาะ
มาอุ้มมาในใดมาศึกษาคนบ่
ไปกับไปน้ำเบะแน่
ล่ะ เมโทรมาเลยอย่าบ่
ห่างสิไปเอาก็สังเกตเห็นเลยเนาะพี่น้องว่าถือมันยางไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเปาเนาะหยิบเห็ด เห็ดกระเต้เอาไปเต้เอาหมกโมหมกแตง มากิน
ที่คือใครกินนะ เขาทำก่อน
ขึ้นแต่ดำหน้าพี่น้องขี้ต้มยังเต็มหน้าเต็มตาอยู่เนาะตามแขนตามกระโตนยังบ่ได้ล่างน้ำ น้ำลายอยู่แต่บ่ได้ล่างเนาะไปเลยค่าล่างหลายเทื่อ มื้อนี้กับบรรยากาศดีสิ่งเก่าสิ่งเคยพี่น้อง
เมก็มาแล้วกันได้นี่บ่ล่ะ
ขอไปทางดากัน วิวดีดี มื้อนี้เมฆจะบ่หลายพี่น้องอากาศก็สิร้อนๆหน่อยนึง เพราะว่าบ่มีเมฆบังเลย ทางนี้จะมีเมฆลายกับสีงามๆเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำดูดขึ้นมานะพี่น้อง น้ำกับบ่หลาย ดูดได้เท่าละหน่อย เพราะมันต้นงามแล้วเนาะเบะบ่มีหญ้าหรอ
นี่นะมันบ่ได้เสียกันบ่ม่วนจังว่า แต่บ้านที่หยากับหน้า เป็นแจงมาทว่าแล้วเสียคนนี้
โอ้เครือหมกโมแถวนี้ก็มีอ้าหมกโมพี่น้อง
ว่ามันออก
ยังอ่อนยังบ่เป็น
ลามาอุ้มมานี่นี่ ทำไมต้องมาอุ้มมานี่เมื่อชมนี่
ไปไปขึ้นกันได้ ทางแต่จ่ายทางนี้เนาะทางนี้มันทางเชื่อได้เนาะเบะ ตอนนั้นยังมันได้ทางนะหอนนี้ โอ้บรรยากาศโคตรดีแล้วพี่น้อง ขึ้นมานี่มีแต่สวนมันต้นเต็มไปหมดเลย แถวนี้สวนภาคนั่นกับสวนมันต้นเนาะ สวนมันต้นของกระเจ้า มี เต็มแต่ป่ามันต้น พุ่นเห็นรักเครือข่ายพี่น้องเห็นปะ อยู่ในปลายมือน้องลา เอาหมกโม
ที่อาหารเออเออแล้วมา
หมกโมเยอะ
ผ่าที่ให้กันที่จะออกของงาน
ไหนนี่เด้
หน้ามือก็มือก็ที่มือก็มือตะเกีย
ฮะ หมกโมเยอะเหรอ
มือตะเกียมันเป็นหมอ มือมันตาย
บ่เอาเลย
เอาคือมันมือมันตายค่ะ
เออถ้ามันมือมันตายยังได้เอาพี่น้อง
ตาย
ดูดแต่สนามดูดตัวผู้ ส่วนพานี่
ก้องวะนะจ๊ะ
หน้าตาอย่างนี้ได้ เนี่ยเบ็ดหน่อยนี่
มันมือนี่จะหนีมันเก๋ มือมือมันดิ มือมันตายค่ะ
โอ้เปิดมือก็ยังมาเอา
เออเออเอาปกเนี่ย เอาตัวนี้เนาะ
อืม
เออเจอมาเอาสุก เอาที่สุก เอาที่เนื้อมาสุก ดาบมามาเบ้อ เอาไปหาสุก มันมือตาย
อันนี้นะ
ตัวผู้ตัวผู้หนึ่งหลัง
อะไรตาอะไรตา
มันตายมันกินเหาะ กินนี่
ไอ้ผากินด้วยนี่นี่
อย่ามือมันตาย
ทางรูปมันได้เด็ดบ่มี
อันนี้ขานี่เอาตัวนี้ออกก็สุก อ่ะ ปิดมาหน่อยนะ
เลยยา
นี่สุก
เรื่องแล้วมาแกงอยู่
ล้างมันแหม
เรื่องแดดค่ะ
นี่จ้ะ
แล้วมันแก่
เอาขาหนึ่ง
ทอดได้เพื่อเด็ด
เตี้ยมาพาไหม
งอนกันแล้วบ่เขตนี่ปุ๊วงแก่งปุ๊ปุ๊ นี่ทอนนี่มันทางทางทางแก่งามมาเด้
เอาหาแม่งโม
เอาไปตอง
บตองฮอบรรยากาศโคตรดีพี่น้องเตรียมผ่าโมกิน
อย่าเห็นนะคนนี้ คนจะพี่ไปอย่า
ห่อน
โอ้ห่อนเทให้เป็นกินได้
ได้ทางในมันก็เย็นอยู่ ยุงก็ดิ มาสี่
เหมือนกัน
โอ้ยอยากสรุล่ะ แดงจั่วโลด ไปทางใด
มันจะหางามมันเก่ง ร้องมัน
โอ้
งาม
โอ้พันขี้ดินมาละ
ร้อนบ่งามเลยบ่ร้อนมาทันงามเบิ่นจ้ำ
บ่ต้องขาด ฮะ
ร้อนมาทันงามเลยบ่ ต้องลุกเข้าไปเบิ่งนะ
กินเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวซีมก่อน ซีหมกโมพี่น้อง
อินพามือมาต้มปันกินก็มากิน
จังบ่หวานจังเนาะ กินฮ้อน
หรือว่าแห้งเหรอ
กินถึกบ่นั่น
บ่หวานเลย
หัวเขาผ่านนะคือยังหวานแต่เนาะ ก็เหลือของ
มันฮ้อนเบิ่นก็ดิ
มันห่อนบ่ได้เลยจ้ะ
มันก็ธรรมดานะมันห่อนโพด
โอ้เกือบสมัคร เกือบสมัครโม
เลยเมื่อปะมันเหือมันเย็น มาเหลือเอา หัวนี่กับพันแก่เลยล่ะอันกันว่าผู้หญิงนะ
ต้องหากินเก่ง
กินหมกโมนะได้ให้มันแสบพี่น้องต้องแห่แบบเนี้ย
ไปแล้วไปเตะได้
เม็ดลาย
ก็เหลือเบิ่งหมดตอดเจ็บๆ
ไว้อย่าจับกันไปไปหนีกัน
หมกโมนี่กันทืดลงไปกินเลย
เออเธอ
ร้อยเบิ่งเบิ่งเลยเออเดี๋ยวท่านเถอะที่ว่าท่านน้อย
หมกโมเหาะ
โอ้ยใจมันนี่ มันบ่ตายมันท่านแก่นี่
ปากเปื้อนหมด
มาเพิ่งนี่เรื่อยๆ
อืมเอาอีกแล้ว หมูน้อยเหรอ
หนีแล้ว
นี่ อันนี้สาทงหมูนี่
ผู้โลไปทางตัวนาผู้ มากันเห็นบนกระทงก็มาทอดมันแกงนี่ เที่ยวหัวเราถึงเลย นี่ก็ว่ามาขายในล่าที่นี่ลูกหมูล่า ท่านเจอที่
โมเยอะเหรอ
โม่
โมเยอะเหรอ
เออ ยังเดือด
โมเยอะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งโมก่อน
เยอะ อืมยังเดือดลุ่มอยู่ปุ๊บเนี่ย ที่กัน
สิได้
เอาอันเก๋เกิน
ป้อ มือนี้แห้งโหด มือนี้บ่ตายเนาะ
มันเก๋ขายจะขายด้านหนึ่งมาเอา
จงแตงดิน มันมีหมากนี่น้องแตงดินนี่แตงลายพี่น้อง
เฮ้ย นี่ช่อง
อ้า มีสองหน่วยเลย หน่วยนี้ แล้วก็หน่วยนี้
ท่าน ท่านเคยพลาดนะ มันก็เมื่อกับทิ้งที่ดอกแล้วนี่
อันนี้เราก็จะห้องว่าใส่ชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องแบบปลูกแบบธรรมชาติปลูกพอกินเนาะบ่ได้ขายดอกมีแต่ปลูกปลูกไว้กินเนาะพอกินพออันนั้นพออยู่
เพื่อนนี่ก็ร้ายดอกลายมือ งอนได้กับมือ
ถ้ามีแบบนี้มีความสุขพี่น้องเพราะว่า เฮาไม่ยังเฮาก็มีแล้วได้เฮาแบบเฮาบ่ได้ไปขอคนอื่นกินเฮาปลูกกินเอง แตงกินกับ อันหลังมันแหมแล้วเด้
เอาไหมเว้ย ดึงมือได้ฮะ
มือตายแล้ว
เอาเลย ลวกอันนี้แล้วกัน
อึ๊บ โอ้แดดลายลังมันจนแหม
มันเตะนะ
อันนี้ใส่ช่องค่ะเนี่ย
อันแตงเนี่ย เพื่อนมันเบ็ดลงมันจะมาเอาตรงนี้
พ่อละช่วยอะไรนัก
นี่นี่เจ๊กเลย
ว้ามีแต่หน่วยเยอะๆพี่น้อง นี่ อันนี้มือมันยังบ่ตายเนาะยังเอาบ่ได้ปกไปก่อน
นี่เอา มันทันตายขาด เรื่องกับทันตายขาด จะห้ามไปช่วย
นี่
กินมัน
ลูกขลืงอยู่ หมักโมปลอดสารพิษหมักโมธรรมชาติบ่มีการฉีดยอกฉีดยา โอ้ ตั้งมันต้นทำหมักโมป้าหน่อยนี่
ลำกันยาว
โอ้ตะ
นั่นนะก็ให้ธรรมชาติปีปี
เหนือแถวอ่ะ ชำหน่วยชาวพันอยู่ท่าแขกเลย
ความคิดนี้
หมักโมแพงปลูกกินเองพี่น้อง มันจะปลอดภัยบ่มียา นี่หมักโมแบบธรรมชาติธรรมชาติ ที่ได้ เป่าเครือเดียวเดียวอันนี้สามหน่วยนี่
เอาโลดตัวนี้ได้แล้วตัวนี้
เอาได้เหรอ
นี่มือตายอยู่
เมื่อโมสิปิดนี่
เออตีเอาเลย
ปิดเตะเลย
เออตั้งแต่ตีทงการกินไปจ่าย
โอเค
เดือก็ได้นี่แล้ว
นี่พี่น้องน้องลาสิปิดเอาเองเลย
เดี๋ยวไม่เยอะ นี่เอาอี อันนี้ก็ทันตายบุญ
ปึ๊บ
มืออันบ้าอัน
โอ้ย
มือมันเพิ่งนั่นเลยยังเคี้ยวลงบตามันบุเตะได้ละเลย
อืม
กันเอาบุญแล้ว
นี่พี่น้อง หน่วยเยอะขนาด
มาได้คือนึงมาที่เป็นลายแล้ว เห็นบทมากุกแล้ว
ได้อยู่ประมาณสองโล มันสุกแล้วถ้ามือมันตายน่ะจะเอาได้พี่น้องถ้ามือมันยังเคี้ยวนั่นเลยเอาบ่ได้เพราะว่ามันบ่ทันสุก อยากหัวมันมือมันตายตัวใดแล้วมันเป็นยองๆนี่แหละเครือมันเด็บมันจับเครือนั่นเครือนี่แหละพี่น้อง
นี่โบราณหยาฉันว่าเลี้ยวมามันได้ทางกัน
เดี๋ยวเราจะใส่ถุงก่อน
เห็นว่าแต่ว่าอะไรมัน เห็นตัวมันไม่
เครือเดียวสามหน่วยเลยพี่น้องหน่วยนี่หน่วยนี่ แล้วก็หน่วยนี่ หน่วยนี่กระปกไว้มือยังบ่ตาย มือมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ก็จะห่อว่ามือมัน มือมันตายแล้วเอาได้ เรากิ่งกระเทียม แล้วเตะเอา แล้วก็เตะเอาพี่น้อง เตะใส่ลังไปเลย ได้หน่อยหนึ่งแล้ว โอ้ขีดตมเต็มเสือพี่น้อง ยังไม่ได้ล่างถ้าล่างบัดเดียว หลังจากที่ฮะ หาโมแล้วแหละ เกียมมาหาเนาะพี่น้อง มาหาเก็บเอาหมึกแตง ป้าดนี่เน่าซะ หมักน้อยๆ อันนี้จะเป็นเครื่องแตงเนาะพี่น้องหมักแตงกวา นี่หมักเยอะทะเบะ
เคี้ยวเนี่ย
เคี้ยวเลย
เคี้ยวแล้วเอา
เดี๋ยวนี่
เอาแล้วเอาเนาะก็บ่เห็นด้วยนี่
นี่ โอ้ยยุงกัด หน่วยเยอะขนาดพี่น้อง
อืม
เครือเดียวกันเป็นลายหมักแตง หมักแตงนี่หมักแตงหน่วยเยอะๆแบบนี้เลยล่ะพี่น้อง
เลี้ยงมันกัน
บัดนี้ซองไม่รู้ พาได้เต็มมักโน่ นักๆลงโพน ขึ้นโพนลงโพน
จำอะไร
แต่ได้ก็ไปพอกันอยู่เทียงเลยเนาะพี่น้อง
คนเขา นี่เขาก็ไม่คิดเลย
ไปพอกันอยู่เทียงไปกินสุปโมโม่แซ่บๆบัดนี้ก็เกียมมา ขูดมังโม่สุก โมแดงๆเลยนี่เซฟคนใหม่ สุดยอดแซ่บแซ่บยกโป้แน่ยกโป้แน่ ยกโป้แน่เห็นแล้วนี่กดไลค์นี่
เนี่ยเพชรนะมือนะ
โอ้ยเจ๊จกตา
ไม่
เซฟกับเก่งขนาด
เบิ่งเชฟตาบอด
เซฟตาบอด
ไม่ได้
ถ้าหาน้องตามก็ได้หาน้องตามก่อนตามเลยตามเลย
ตามมาไอ้
ตามเลยตามเลย
งานนี้
เออ ยกโป้เนี่ย
นักบงตาถือได้
เออยับออกมันถึกตา
เนี่ยเลี้ยงบัด
ถือตาได้โตน่ะ
อืม
ถือ
ตามเลยเออตามตาม
ตามไว้ได้สิคอยคอย
ตามไว้ได้อย่ากินนะนี่อยากแล้วไปไว
ตามตามก่อน
ป่านนี้ตื่นจะตาโจ้ตัวว่า
แล้วเต็มให้ตั้งหยัดเชลแล้วเนี่ยเพชรเนี่ยตาตาแล้วก็
เซฟตัวจิ๋ว ตามไว้ไว้แน่ยกโป้แน่ ยกโป้แน่เออยิ้มยิ้มยิ้มงามเออยกโป้เก่งเก่งเก่งอ่ะตาม ตามตาม
ตามอีกตามมันแหลกนะ
ตามอีก
เอาออกขาแช่น้ำขาที่ละล่าง
อืม ตาม เซฟตัวจิ๋ว
ที่จะแช่น้ำด้วยกิน
มันก็เกียมสดเลย
อะไรละควันเออการมันก็หมอดเนาะ
ใส่ถุงยางเหรอ
หาเก็บใหม่หน่อยมาสะไป
อันนี้มันบ่มอดคือดอก
นั่งกินอยู่ตารางทั้งเทืองมันแดด
อะไรล่ะหวาน
สว่างมังโม อืม โอ้ขนลุกฮะ
วันนะมีอุ้มล่ามไหมได้ได้ยัง
มาอยู่อู่ที่
บวงตะล่างให้หยุนนั่นล่ะ
เนี่ยค่ะ
คูณ
เนื้อตื่นเดือดมันเชื่อ
สำหรับคลิปนี้น้องลาก็ขอฝากคลิปเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้น้องลาเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลาเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องลาเนี่ยเด้อแล้วก็ฝากรับชมในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็พบกันในคลิปหน้าเลยเนาะพี่น้องบ๊ายบาย